อ้าวแล้วมึงจะแกะกี่ซอง
อ้าวกลับเข้ามาสู่รายการนะครับผม
ถ่ายยัง
ครับผมก็ น้ำเดือดแล้วครับ
ซูมไปดิ
ก็ใส่มาม่าครับทำการใส่มาม่าไป นี่เชฟโอ๊ตก็ไม่มาคนเดียวครับก็ใช้เจ้าบ้านทำด้วยครับ
ส่วนนี้เป็นไดไอนะครับผม
ยี่ออกกล้องลงยูลงเฟซบุ๊ก เพื่อนก็ ก็ต้มไปครับ
ฝาปิดปะ
ก็สักพักหนึ่งครับ เราจะต้มทีละ3ห่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปใส่เพิ่มถ้าไม่พอ ก็สำหรับช่วงนี้
เบา
ก็เป็นการที่ ฝาครับเปิดเร่งไฟให้สุก รอมาม่าที่
ๆฝาอยู่ในบ้านปะวะ
มันกำลังที่ต้มๆอยู่นะครับก็ ให้มันเดือดพร่าน มันเป็นหนองใน
จริงๆมันน่าจะซูมเข้ามาในนี้
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็
เมนูนี้มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
ครับไม่มีอะไรจะแดกครับ ก็เมนูนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือได้รับชมก็ บอกตรงๆครับ ไม่มีอะไรจะแดกแล้วครับไม่มีตังค์ครับช่วงนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับมาม่ากับไส้กรอกครับ เป็นเมนูที่ง่ายมากครับใช้เวลาทำไม่นาน แต่ก็พอสมควรครับ
พอสมควร
ครับผม
จริงนะ
ประเด็นคือต้องมีกระทะ
ครับทำถ้าอ้าวแล้วถ้าผมไม่มีกระทะครับ
ใช้หม้อ
อ้าวถ้าหม้อไม่มีครับ
แดกเปล่า
ครับผม
ถ้าหม้อไม่มีอะครับใช้หัวช่างกล้อง
หน้าหัวช่างกล้องหน้าหม้อนั่นเองนะครับก็ ไม่รู้ว่าช่างกล้องคือใครนะครับแต่ก็ชื่อไอซ์ครับ
อ้าวไอ้สัส
ไอวงเวียนไอหัวลำโพง
ไอซ์เด็กหัวลำโพงครับบ้านอยู่โรงเรียน22ครับผมก็ติดตามข่าวสารเขาได้ครับ
ชอบไปซื้อส้มตำกลางดึก
บ้านอยู่ตรง หัวบ้านตรงหัวมุมครับ ก็ตีหนึ่งตีสองชอบมาตีกะหรี่ครับ ก็ตันครับถึงเวลาแล้วครับก็ขอชามหนึ่งใบครับ
เดี๋ยวเชฟโดนตีนนะครับผม
ขอโทษครับพี่
ชามใช่ปะ
ชามครับแล้วก็
แล้วมึงไม่ใส่ไข่ไส้กรอกอะครับผม
เดี๋ยวครับมันไม่ใช่การต้มครับในการกินนี้ผมจะทำการผัดมาม่า
แน่นมาก
เหรอมึงจะผัด
นั่นนี่คือตัวเหรอ
ชาม
มาม่าเหรอ
นี่ไงชามโอซาก้าเนี่ย
ต้มเหอะกูอยากกินน้ำ
เอาต้มเหรอครับก็เชฟก็ตามใจครับเพื่อนเนี่ยอยากกิน
อ้าว ไหนวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้อะ
ครับผมก็ ประมาณว่าเปิงครับ เปิงนะงบ
งี้คุณตันตันมาช่วยถือกล้องหน่อย
ครับก็ ทำการ ใส่ไข่ไปครับทำการเปิดตัวเองออกมานอน ก็นี่เป็นช่างกล้องมือสองก็คือคุณตันนะครับ
มือสอง
ก็ถ้า
ไข่ของยี่ห้ออะไรอะ
ไข่ CP ครับต้อง CP อันนั้นครับถ้าซื้อตามตลาดไม่ค่อยอร่อย
อันนี้ทำการอะไรเอ่ย
ต่อไข่ครับ โอ้โห
วิธีคนไข่นี่คือต้องยังไงก่อน
ครับก็เอาคนมาแล้วก็ไข่ครับคนไข่ ไม่น่าเล่นครับก็ปล่อยผ่านไปครับ
ไอ้คนไม่ชอบได้รองเท้าไม่อยากได้รองเท้า
กดจุดจุด
กดทำไมอายอะไร
บอกให้มึงกดจุดจุด
ก็พอทำเสร็จแล้วนะครับ
เชื่อกู
กึกกึกอะไร
จะบอกว่าก็ฝากคุณตันล้างด้วย
มันจะมีบอร์ดออกมาให้ขี่เวลาโดนชน
ครับผม
เอาแล้วน้ำมันกุ๊กเอามาทำไม
จริงเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
เอาเป็นเครื่องประดับครับ
มันมีสเก็ตบอร์ดอยู่ไง
คุณอย่าถามมากเลยครับคุณโดนกระทืบหรอก
อ้าวเผื่อใครอยากได้สูตรสนใจสูตรอย่างไง
อ๋อสนใจสูตรนะครับ
ไม่ยากเลย
ติดตามข่าวสารได้ในข้าวโอ๊ตคุคิช่องการเขียนครับตาม Facebook
อย่างเงี้ย
ที่อยู่ในเฟซผมอะครับ <laughs> เอาผมก็เป็นคนอัพโหลดอะครับ
แล้วก็กดติดใช่
ไม่กดไว้ก่อนก็ได้
นี่ก็คือ มาม่าไข่แล้ว ที่เป็นมาม่าโคตรไข่ครับ
กดจุดจุด
ไหนโชว์หน่อยโชว์
นี่คือมาม่าโคตรไข่
ไม่อยากกดอ่ะ
แล้วก็นี่ครับ
มัน save เอาไว้ไง save ลง
ใส่ลงไปครับ
มันคืออะไรอ่ะนี่อ่ะ
มันคือไส้กรอกครับ
ต้องไส้กรอกจากเซเว่นเท่านั้นใช่ไหม
นี่ไส้กรอกชิม อร่อยครับ
ทำไมต้องบอกว่ากดกึกกึกวะ
ฉับฉายมากเลยอ่ะเมนูเนี้ย
มันกึกตรงไหนอะไอ้มันไม่เห็นจะกึก
จุดจุดไง
ก็ ผมสอบถาม คือเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่แบบทำเพื่อแบบ เด็กปัญญาอ่อนที่ชื่อไอซ์อะครับกินเผ็ดไม่ได้จริงๆครับ กินเผ็ดปุ๊บเขาหาน้ำแบบเป็นล้านล้านล้านถ้วยครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับว่าเขา
ตกลงเมนูนี้ต้องใส่ไข่กี่ฟองเนี่ย
ครับผมก็แล้วแต่ครับแต่พอดีเพื่อนเยอะก็4 ฟองครับ
กูเหมือน ว่าเก่งใช่ไหมกินเผ็ดเก่งไงงูนี้กินได้หมดไม่ใช่เลยจริงๆแล้วความจริงกูกินเผ็ดไม่ได้
กินเผ็ดไม่ได้ ทำไมกินไม่ได้วะ
มันเผ็ด
ก็นี่ก็
เออเออ
ถึงเวลาแล้ว แล้วก็
ไม่ปรุงอะไรเลยเหรอเครื่องปรุง
เครื่องปรุงนี่
ถ้ามึงถามกูตรงๆกูก็ตอบตรงๆกูกินเผ็ดไม่ได้
ทีเด็ดมากครับเป็นเครื่องปรุงของต้มโค้งนะครับ
เออถามแกเขาถามไอ้ว่าทำไมกินเผ็ดไม่ได้ก็มันเผ็ด
โค้งไหนไม่รู้ครับ
แม่งชอบหล่นใส่หัว
นี่คือแบบเผ็ดมาก
มากเลย พอจะหลับปุ๊บแม่งหล่นโบ๊ะ
จริงๆ
ไม่ใส่น้ำมันเพื่อเพิ่มความมันกระเทียมเจียว
ตื่นเลยเหี้ยตาสว่างหัวแทบแตก
น้ำมันก็นี่ก็ได้ครับ
นู่นกระเทียมเจียวดิ
เทียมเจียวอะครับก็ จริงๆแล้วน้ำมันไหนก็ได้ครับถ้าน้ำมันที่อยู่ที่บ้านก็ได้
ไม่นั่นนม
ช่วงนี้มาม่าก็เริ่มอืดแล้ว
ของจริงๆเลย ไม่ได้อยากจะมีนะ
ไอ้กูอยาก
ใส่ผักนิดนึงนะครับ
อยากมีหรืออยากได้
ได้
ก็ เป็นผักที่ กากมากครับ
เฮ้ยเอาอันนู้นดิอันนี้มันพันผักชี เออนั่นแหละ
ครับผมรู้แล้วผมก็โชว์ไง
โชว์มาโชว์มา
มันคือผักกากมากครับที่ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ตอนนี้ซื้อในโลตัส
ครับผม
ตามาก
ก็ไม่ต้องใช้มีดครับกินกับเพื่อน เพื่อนฝูงก็มีดทำไมใช่ไหม
ก่อนทำนี้ล้างมือยังเอ่ย
ครับขี้มาครับ ก็ไม่ได้อะไรมากก็แค่ขี้มาครับ
มันต้องประคอง
ครับผมก็เดือดมากแล้วอะ
กดลงกดลง
เดือดมากแล้วน้ำจะแห้งแล้วด้วยทำไงดี
เดือดมากครับน้ำจะแห้งแล้วครับเติมครับไม่ใช่ขอน้ำหน่อยครับผมก็ไอ
หมดยังอะไรนะ
หมดแล้วครับ
ในกราฟอะ
หมดแล้วครับไอครับ ไอครับ
ครับ
ไอแนนครับขอน้ำหน่อยครับน้ำมันแห้งครับผม
หยิบเองเลยครับ
น้ำคูลี่คู
พี่สองคนคนนี้ไม่เล่น
ก็นี่คือ
กดลง
น้ำกากๆจริงๆอะครับเหลืออยู่แค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องรบกวนเจ้าของบ้านไปเติมน้ำนะครับ
เทให้แม่งหมดเลย
คุณมันเป็นพิธี คุณอย่าเถียงผมดิผมเชฟนะ
มันกระโดดข้ามสะพาน
ครัวกะโหลกอะ
ก็ปล่อยไปธรรมดามันก็ไปได้
เดี๋ยวเรามาทำการชิมว่ารสชาติเป็นยังไง
เออมันเจ๋งไงสัส มีปัญหาหรือเปล่า
ระวังลวกปากนะ
ระวังลวกปาก
ถือว่าเผ็ดกำลังดีครับ
แต่ใส่เผ็ดอีกนิดนึง
แต่ว่าจะใส่นิดนึงครับ
ไม่เล่นอะไร
เพื่อเพิ่มความกะโหลกไปเป็นกะโหลกที่ห้า
ครับ อุ๊ย
อุ๊บ
มันก็ไม่นิดเท่าไหร่ครับพอดีโทษทีครับผม ก็
ไม่มีอะไรแล้วหรอก
สำหรับอย่าลืมนะครับคนที่สนใจ ก็จรัญซอย75ใช่ไหมครับ
ใช่
จรัญ75ครับบ้าน ตรงเข้ามาครับตรงซอยจะมีเขียนว่าข้าวหมูแดงและเลี้ยวขวาครับ นะครับ
แล้วมาถึงได้ไงต้องบินเดินเข้ามา
แล้วพอมาถึงใช่ไหมครับ
เดินเด็ก
คุณก็เดินเข้าไปอีกหน่อย
ไม่นั่งบินเข้ามาวะ
พริกหน่อยเพราะว่ามันมีพริกอยู่ที่ตะหลิว
แล้ว ก็โทรหาเจ้าของบ้านสักนิดนึงว่า
อุ้ย
ผมต้องการสูตรอะไรอย่างนี้ว่าไปครับ
เจ้าของว่านไม่ว่างก็มาได้
ครับแล้วก็มาขโมยของบ้านมันได้ครับ บ้านมันก็มีบิกินี่ชุดชั้นในก็ขโมยได้ครับ
เอาไว้ดม
อื้อหือ ขั้นเข้าถึงแล้วนะนั่นน่ะ
อร่อยมากครับจริงๆ
ไหนดูสีหน่อยตอนนี้
นี่ก็เป็นผักชีฝรั่งครับซึ่งแบบกากมากดูความเหี่ยว
ยังไงให้มันไอ้
ก็
ได้ไปเรื่อย
ฉีก
ตกลงนี้มันลาบมาม่านี่นา
ครับฉีกครับใส่ครับ ใส่ครับ เพิ่มความเป็นต้นตำรับเข้าไปอีกนิดนึงครับ
เฮ้ยกดยังไงอ่ะ
ผักชีฝรั่งครับ
มีอะไรใส่ให้หมดเลยจ้ะ
อ๋อ
ครับผม เอ้ยอย่าพูดเฮี้ยครับไม่ดี ไม่ดีนะครับไอ้เฮี้ย
เมื่อวานไปเจอมา ที่สวนสัตว์
ครับผมก็
จริงเหรอ
นี่ครับมันจะเป็นความหอม
หรี่ไฟลงนิดนึง
ครับผมเป็นความหอม
แล้วมันก็สร้างให้อีก
ครับ ก็ระวังกล้องหน่อยนะครับกล้องก็ของเชฟครับกล้องก็
แล้วก็ยิงพวกนี้ได้ด้วย
เอาละครับผมก็เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เปิดไฟแรงให้สุดเลยเพราะว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะต้ม
อ๋อ มันเสียแล้วมันมีอะไรพุ่งออกมาไปชน
ก็
ผีป่ะ
นี่ไง
ไม่ถ้าไอ้ตู้พวกเหี้ยเนี่ยเสียมันมีอะไรพุ่งมาชนผีป่ะ
ช้อนครับ
ไม่มีแต่ว่ามันจะนี่
ตอนนี้กลิ่นผักชีฝรั่งก็เริ่มจะออกแล้ว
ครับผมก็หอมดีครับ การชิมแบบถูกวิธี
ผมว่าเด็กมันเล่น
ร้อนครับ
อร่อยมาก ไม่ใช่
ได้ใช้ได้ครับ
จังหวะได้ครับ
โอเคครับ ปิดแล้วพร้อมจะปิดแล้ว
มันไปยิงหมดแล้ว
ก็ ใครสนใจก็
ไม่ได้ไม่ได้
ติดตามได้ในข้าวโอ๊ตคุคินะครับข้อการเขียนเข้าไปใน Facebook ผมครับ พิมพ์ search เข้าไปเลยครับผม search นะครับผม search
เรียกผมว่าเซิร์ฟ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอ้ยเฮียเฮีย
เจอกันครับ